นิตยสารศิลปินดาราสายบุญนำเสนอข่าวสารดีๆสู่สังคม อาจารย์ป๊อบพระสีวลี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ปลื้มเรตติ้งแรงรายการ ไก่เขี่ยไกล่เกลี่ย หลังจากมีการเผยแพร่ รายการไก่เขี่ยไกล่เกลี่ย รายการทอล์กแบ่งปันประสบการณ์ตรงกับผู้ไกล่เกลี่ยผู้ทรงคุณวุฒิและนักกฎหมายวิชาชีพ และความรู้ข้อกฎหมายต่างได้รับกระแสตอบรับ สื่อสารช่องทางของกฎหมายที่เป็นประโยชน์ต่อผู้ชม อาจารย์ป๊อบพระสีวลี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พิธีกรดารามหาชน ผู้ดำเนินรายการได้กล่าวไว้ว่า ชื่อรายการนี้ มีความหมายที่มาที่ไป จากการสนทนากับเอพศิน ศิลปินดารานักแสดงชื่อดัง ผู้ดำรงตำแหน่งที่ปรึกษา ศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทภาคประชาชน แขวงช่องนนทรี เขตยานนาวา กรุงเทพมหานคร จึงได้สรุปใช้ชื่อเป็นรายการ ไก่เขี่ยไกล่เกลี่ย รายการไก่เขี่ยไกล่เกลี่ย มุ่งเผยแพร่ พระราชบัญญัติ การไกล่เกลี่ยข้อพิพาทภาคประชาชน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพื่อประชาชน สิทธิประโยชน์ที่ประชาชนควรจะได้รับ ตามหลักกฎหมาย
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
รายการไก่เขี่ยไกล่เกลี่ยวันนี้เสนอเป็น อี พี ที่หนึ่งนะครับ วันนี้ก็จะมาคุยเบรกแรกสบายๆในช่วงของพระราชบัญญัติการไกล่เกลี่ย สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ
คณะผู้ไกล่เกลี่ยและผู้เกี่ยวข้องต่างขานรับ รูปแบบรายการไก่เขี่ยไกล่เกลี่ย ซึ่งเป็นช่องทางเผยแพร่ส่งเสริมให้ความรู้ ผู้ใหญ่ดูได้ เด็กดูดี โดยนำภาพประกอบเป็นการ์ตูนแอนิเมชันมาสื่อสารจำลองสถานการณ์ให้เข้าใจง่าย
ที่เป็นคอนโดอมตะไป
ทำอะไรอยู่คะ
อ๋อ
และมาชำระหนี้
ดูรายการไก่เขี่ยไก่เกลี่ยจ้า
เกิดถึงแก่กรรม เพราะพฤติกรรม
นี่ไงนี่ไง นี่ไง นี่ไง นี่ไง
เนี่ยเขาไม่พอใจอาจารย์เขาเลยขับรถนักศึกษา
นี่ไง นี่ไง อี พี หนึ่งเลยนะเนี่ย
อาจารย์
ปัญหาเรื่อง อ่า
เออเจตนาหรือเปล่า
โลกแตกของการอยู่คอนโดไงเพราะสมัยเนี้ย
อ่าแล้วเคยถามว่าปัญหาเนี้ยเราจะแจ้งความนักศึกษาได้ไหม
คนที่อยู่คอนโดอ่ะมีปัญหาเรื่องค่าส่วนกลาง
หรือต้องขออนุญาตส่วนกลาง
เรื่องค่าไฟฟ้าเรื่องค่าน้ำ
ไม่จำเป็นเลยสามารถที่จะ เลยเพราะว่า
บางทีค้างจ่ายใช่ไหมคะทีเนี้ยอีพีเนี้ย
อาจารย์ผมเคยถามแบบ ขำๆนะ ผมถามว่า
สนุกนะ ให้ข้อมูลดีด้วย
อ่าเอไอเนี่ยสามารถครอบครองโลกมนุษย์แทนมนุษย์แล้ว
ทำอะไรอยู่คะ
อ๋อกำลังดูรายการไก่เขี่ยไกล่เกลี่ยอยู่ครับ เป็นรายการของอาจารย์ป๊อบในทาง YouTube นะครับ มีประโยชน์ในการศึกษาเรียนรู้ทางกฎหมายนะครับ เพิ่มเติมได้ในช่อง YouTube
ทำอะไรอยู่คะ
ดูรายการไก่เขี่ยไก่เกลี่ยอยู่ค่ะ สนุกอ่ะ ดูแล้วสนุกดีอ่ะ มีการ์ตูนด้วยอ่ะ มีประโยชน์ด้วยนะ ยังไงก็ฝากติดตามช่องนี้ด้วยนะคะ ไก่เขี่ยไก่เกลี่ยค่ะ ที่ YouTube Facebook แล้วก็ TikTok ค่ะ
ภาพออกอากาศทุกวันศุกร์เวลา สิบเก้านาฬิกา ทางช่องทางแพลตฟอร์ม YouTube Facebook TikTok โดยพิมพ์ชื่อรายการไก่เขี่ยไกล่เกลี่ย อาจารย์ป๊อบพระสีวลี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และทีมงาน หวังว่ารายการไก่เขี่ยไกล่เกลี่ย จะได้รับการสนับสนุนจากท่านผู้ชม แบ่งปันเผยแพร่แชร์ข่าวสาร รายการไก่เขี่ยไกล่เกลี่ยให้เป็นที่ยอมรับ และเป็นประโยชน์ต่อผู้ชมประชาชนทุกท่านยิ่งยิ่งขึ้นไป
เนี่ยเขาไม่พอใจอาจารย์เขาเลยขับรถนักศึกษาเลยขับรถมาชนอาจารย์
อ้าว
อ่าตกลง
เจตนา
เออเจตนาหรือเปล่า
ไก่เขี่ยไก่เกลี่ย